ขอวีซ่าเยี่ยมแฟน UK เงินเดือน สองหมื่น วีซ่าผ่านไหม ครับเอามีรายละเอียดทั้งหมดนะอยู่ในเว็บของ gonoguide dot com ก็เพื่อนๆก็มาค้นหาเองได้เลย หรือว่าสงสัยหัวข้ออื่นนะเนี่ย gonoguide dot com สีแดงๆเนี่ยตามหน้าจอเดี๋ยวจะค้นให้ดู ก็คือ รูปแว่นขยายนี้แล้วก็ค้นหาคำที่เราสงสัยนะครับ หัวข้อนี้เราพูดถึง UK อ่ะพิมพ์ไปเลยแค่ UK นี่นะ นี่ นี่เลยคือหัวข้อที่เราจะพูดถึงนะวีซ่าอังกฤษงานประจำ ยี่สิบ เค วีซ่าเยี่ยมแฟนเนี่ยนะครับ ก็ตามหัวข้อเลยนะ เงินเดือน สองหมื่น เยี่ยมแฟนอังกฤษผ่านยากไหม ก็คือเป็นเคสที่ผู้ยื่นรายได้ไม่สูงมากนัก แล้วก็ มีจุดไหนที่จะต้องระวังเป็นพิเศษ ก็คือผู้ยื่นอายุ สามสิบหก ปีทำงานธุรการในโรงพยาบาลมา สิบ ปี ครับรายได้ก็มีเงินเดือน หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท แล้วก็มี โอ ที หกพัน ก็เลยเป็นเงินเดือนรวม สองหมื่น ครับคบกับแฟนอังกฤษมา หนึ่ง ปี ครับผู้เชิญก็เพิ่งจะมาไทยสักแค่ สอง สัปดาห์ คือเจอกันแค่ครั้งเดียว ครับผู้เชิญจะเชิญไปที่เมืองลิเวอร์พูลแล้วก็เที่ยวเมืองใกล้เคียง แล้วอันนี้มันมีจุดเสี่ยงอะไรบ้างอ่ะ ก็ คืออังกฤษเนี่ย UK เป็นประเทศที่ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของบัญชีการเงินมาก ก็หมายความว่าถ้ามีสิ่งผิดปกติเนี่ยมีโอกาสโดนปฏิเสธสูง ฉะนั้นสิ่งที่ต้องหลีกเลี่ยงเลยก็คือการฝากเงินก้อนใหญ่ อย่างเช่นว่าเงินเดือนรวมแล้ว สองหมื่น เนี่ยโอ้โหมาฝาก สามหมื่น สี่หมื่น หนึ่งแสน อะไรเนี่ยมันไม่ใช่เงินเราแน่ๆเขาดูออก ฉะนั้นก็โดนปฏิเสธสถานเดียวครับ ก็คือหลีกเลี่ยงการเคลื่อนไหวบัญชีที่ผิดธรรมชาติ แต่เกิดว่าเผลอทำไปแล้วก็ต้องมีจดหมายชี้แจง ครับ แล้วก็ กลยุทธ์สำคัญนะครับ ก็คือเทคนิคเลย ต่อให้วีซ่าเขาให้ทีละหกเดือนนะ UK เนี่ย เราควรจะขอแค่ประมาณ สิบถึงสิบห้า วัน เอ้า เราต้องไปต้องการไปมากกว่านั้น คือต่อให้ขอกี่วันเขาก็จะให้หกเดือนอยู่ดี ฉะนั้นสูตรคำนวณเงินนะ ยิ่งจำนวนน้อยวันก็ยิ่งใช้เงินน้อย ก็คือผู้เชิญควรจะมีเงินเท่าไหร่ตามหน้าจอ ดูจากหน้าจอเลยนะครับ เออ เวลาน้อย <laughs> อ่า และรายละเอียดต่างๆทั้งหมดมีอีกเพียบเลย มาดูในนี้ได้เลยนะครับ ฉะนั้น สรุปนะ เคสนี้เงินเดือนแค่ สองหมื่น แต่ว่า จะผ่านยากไหมอ่ะ ก็ถือว่าไม่ยาก เพราะว่าขึ้นชื่อว่าเยี่ยมเยียนเนี่ย ก็คือเขาดูการเงินผู้เชิญครับ ผู้เชิญก็ถ้ามีเงินเพียงพอ เอ่อ ดูตามหน้าจอเมื่อกี้ไปแล้ว หรือเข้ามาดูเองนะครับ แล้วก็บัญชีการเงินเป็นธรรมชาติ ไม่ระดมฝากก้อนใหญ่อย่างชัดเจน <laughs> ครับ ก็ ถ้าโดนก้อนใหญ่นี่ยังไงก็ไม่ผ่านนะ แล้วก็มีความสัมพันธ์กับผู้เชิญชัดเจน มีรูปถ่ายคู่ชัดเจนนะครับ ผู้เชิญมีเงินเพียงพอ มีความผูกมัดกับบ้านเกิด ยังไงวีซ่าก็ผ่านแน่นอน โอเค ก็คือข้อมูลเพิ่มเติมดูที่ gonoguide dot com หรือ ตามใต้วิดีโอ